สวัสดีครับ สำหรับวันนี้เภสัชกรก็จะมาแนะนำวิธีในการล้างจมูกนะครับ สำหรับวิธีในการล้างจมูกจะมีอุปกรณ์ที่ใช้ในการล้างดังต่อไปนี้นะครับ ประกอบไปด้วยน้ำเกลือ กระบอกฉีดยาหรือไซริงค์ขนาด 20 ml และจุกล้างจมูก ขั้นตอนการล้างจมูก ใช้กระบอกฉีดยาดูดน้ำเกลือจนเต็ม นั่งหรือยืนก้มหน้า เอนศีรษะไปทางด้านใดด้านหนึ่ง กั้นหายใจหรือหายใจทางปาก ฉีดน้ำเกลือเข้ารูจมูกด้านบน ให้น้ำเกลือไหลออกทางรูจมูกอีกข้าง หรือไหลลงคอ ทำซ้ำหลาย ๆ ครั้งในรูจมูกแต่ละข้าง จนน้ำเกลือมีลักษณะใส ไม่มีสี ไม่มีน้ำมูก จากนั้นล้างกระบอกฉีดยาให้สะอาด และทิ้งไว้ให้แห้ง